มา Stand up the Vanguard เข้า turn จั่ว ride จั่ว เทคนี่เปิดเจ็ดหา เกรดสามไม่เจอผ่านเลย
เป็นดอกไนท์จุพิกชิวเปิดเจ็ดหาเอาก๊อตเจอหมื่นหนึ่งแวน
หมื่นหนึ่งแวนนะ มิดละสองสาม
ไม่มีอ่ะ
เข้า turn จั่วหมื่นหนึ่ง
พิกชิว
ได้เดียวเหรอ
อือฮึ
คีออแวน
ฟอน
ผ่านเลย
ดอก ไนท์ออฟออฟเก้าพันไม่เข้าครับอ่ะแวนตีเก้าพัน
เจอเข้าเนาะ
อือฮึ
มาเลยมาเลย
ไม่มีผ่าน
เฮ้ยไม่ให้แดมด้วยเขาไม่ให้แดมเราอ่ะอ่ะหมื่นสามตีข้าง
ปล่อย
โอ้โหขีด้วยเจ็ดหนึ่ง
แลนดอก
ผ่านเธอ
ไนท์เอ็กซ์ทูดูอออออเปิดเจ็ดหาเอากดไม่เจอ
โอเค
เอาอีกใบเปิดเจ็ดอีกรอบเธอสองตัวที่เปิดหาเอากดบวกสามพัน
โอเค
อ๋อ สกิลของเมลสตอมเคาน์เตอร์บัสห้าการ์ดเทิร์นนี้ขอทีละใบเอาก็ตีก่อนสิบสี่บาทเว็บแรกลุก
สิบสี่เหรอ อืมแป๊บนึงนะ สิบแปด สิบแปด ฮัลโหล
อ่าแป๊บหนึ่งครับ
อ๋อโอเคโอเค
อืมมันตี
อืม
สองหมื่นหนึ่ง
แวนตีสองหมื่นหนึ่งสามหมื่นหนึ่งเหรอสามหมื่นสองหมื่นหนึ่งสามหมื่นหนึ่งแป๊บนึงนะอ่ะสองได้เอ้ยมิดละมิดละเอ้ยสองได้สองได้สามสาม
ฟอนต์เธอนะ
เฮ้ย
ไม่มีนี่ทีก่อนยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ยี่สิบแปด
ตีจะอยู่ที่อ่าสิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดเห็นเลสสี่ตัวบวกไปอีกหมื่นห้า
เข้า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 เช็คเลยเกณฑ์หนึ่ง
อันนี้ก็เหมือนกันเห็นเลสสิบตัวบวกอีกหมื่นห้า
อืมเข้าเข้าเข้าเช็คคลิก
แล้วก็กดเทคทั้งสองเมื่อจบเทิร์นเอาเข้าโซทั้งสองตัวสองเทคของเพนกวินดีทายเคาน์เตอร์ชาร์จ
หนึ่ง อ๋อ
ฮะ
ผ่านเนาะ
อือฮึ
ก็เทิร์นจั่วโอ้ยอืมแป๊บหนึ่งนะเทคนี่เคาน์เตอร์บาร์หนึ่งไว้ใต้กองใบหนึ่งหยิบคลิกมาใบหนึ่งแล้วก็ตัวมันแป๊บหนึ่งนะเทคแวนเคาน์เตอร์บาร์หนึ่งหาเพลง เพลงเกรดสอง เมื่อลงโซบาหนึ่งใบ เปิดห้า เอาขึ้นมือใบหนึ่ง เทคเพลงเกรดสองบวกห้าพัน แถวหน้าบวกห้าพัน อืม ตีละ หมื่นแปดเทคตัวนี้เนาะ เมื่อคู่แข่งเป็นเกรดสามทิ้งมือใบหนึ่งทิ้งเพลงเกรดสามโชว์คิ บวก หมื่นหนึ่งได้หนึ่งได้ แล้วก็นี่เหมือนเหมือนกันทิ้งมือใบหนึ่ง ทิ้งคิโชคิ บวกเป็นสองหมื่น สี่ได้
พีจีทิ้งเมลต่อ
โอเค พี จี ทิ้งเมลสตอมด้วย เช็ค คิ ข้างนี้ เกรดหนึ่ง เกรดสาม ดอพลังข้างนี้ จั่วหนึ่งใบ อันนี้ตีก่อนสองหมื่นห้า
ปล่อย ฟอนต์แถวหน้ามือ
อืม เป็นเท่าไหร่อ่ะ แวนยืนเท่าไหร่
เป็นสองสอง
สองสองเหรอ อันนี้ตีข้างแล้วกัน อ๋อ มันก็บวกฟอนต์เหมือนกันถูกป่ะ
อือฮึ
น้องมีสามแดมเหรอ อันตีข้างตีข้าง อันนี้ สองหมื่น ห้าสามสาม
ให้สองหมื่น เอ๊ะสามสามไม่เหมือนห้าสามสี่
สามสามสามสี่ โอเค ผ่านเทิร์น
แดนดอก ไอ้เกาหลีเมลต่อเอสโซทู พอ อ๋อ เทคเคาน์เตอร์บัสฐานะบวกหมื่นถ้าอากาศเธอนี้ขอค้างเราใบ
โอเค
เอาก๊อตตีก่อน ยี่สิบสี่สกิลเว็บแรกบาร์ลุก
ยี่สิบสี่เหรอ ยี่สิบแปด
แวนตีสามหมื่นทวน
แวนเข้าเลย
ไม่มีไม่มี
เช็ค เกรดสอง
สิบแปดมัน
สิบแปดแวน เหลือกี่เว็บอ่ะ หนึ่งสองสามเว็บเหรอ
สี่
สี่เว็บ สิบแปดอ่ะ ยี่สิบแปด
สิบเก้าใส่ข้าง ขวา ข้างกล่อง โซบาร์ ลุกลบสี่พันสิบสี่ใส่ข้าง ขวา อันนี้ที่ยี่สิบสี่แวน
เหลืออีกสองเว็บป่ะถูกป่ะ
เหลืออีกเว็บเดียว
อ๋อหมดแล้วเนาะเข้าอันเนี้ย เกรดสอง
ตี
เข้า คิ
อ่า
ก็เทิร์นจั่ว คอนี่ คอนี่ เทคนี่โซบัสเอ้ยเดี๋ยวก่อน อืม คอนี่ก่อน เทคนี่เอานี้ไว้ใต้กล่อง หยิบขึ้นมือมา อ่ะครบวงละ คาร์บานหนึ่งหาเพลง มือน้องเหลือกี่ใบ
ไม่เหลือหก
หกใบเนาะอ่ะเหมือนเดิม เมื่อเริ่ม battle เปิดห้าโชว์คิ โชว์สองใบเนาะบวกทุกตัวบวกหมื่น แล้วก็ไว้ใต้กองใบหนึ่งแล้วก็ top top ใบหนึ่ง ผล trigger ตกอยู่กับนี่แหละถ้าพี่ให้ลงเป็น สองแปดเทคเป็น สามสามสองคิ พี่ไม่ใช้เทคนิคไม่ใช้เทคนิค
สี่ สี่เจ็ด ต้องได้
พี่สองอ่ะได้แรก บวกหมื่นหนึ่ง บวกหนึ่งคลิก ไม่มีโอ้ยรอดว่ะ อืม มือน้องอะไรกี่ใบ
เหลือสี่
เหลือสี่เหรอ งั้นตีด้านนี้ก่อนเลย หนึ่งสอง หนึ่งหมื่นสองหมื่น สามหมื่นสามหมื่นห้า สามหมื่นห้า สามหมื่นห้าสี่หมื่นห้าห้าหมื่นสาม สามคลิก
ปล่อย ไม่มี สองไม่มี สามไม่มีตาย